ค่ะขณะนี้นะคะ วงโยธวาทิตของโรงเรียนภาชีสุนทรวิทยานุกูลนะคะกำลัง นำขบวนนักกีฬานะคะขบวนพาเหรด ซึ่งผู้ถือป้ายของโรงเรียนคือนางสาวดารณี พวงทอง
มีเด็กๆนะคะที่มีความสามารถ มีเด็กๆนะคะ
โอ้ยสวยงามมากเลยค่ะ
นำขบวนโดยผู้ถือป้ายสีนางสาวสุพัชชาปานพงศ์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/5ผู้ถือธงนายธราดลกาสิสิทธิ์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/5และดรัมเมเยอร์นางสาวนิรัชชาพวงทองชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/5
สวยมากเห็นไหมคะสีฟ้ามากับน้ำจริงๆเลยนะคะ อุ้ย เห็นไหม สวยงามมากนะคะสวยงามมาก ไม่ใช่ยุงค่ะ ภูเขาไฟภูเขาไฟใต้น้ำค่ะ
โพไซดอน เทพเจ้าแห่งท้องทะเล ผู้ปกครองดินแดนใต้มหาสมุทรที่มาพร้อมกับวาฬสีน้ำเงิน สัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมที่มีขนาดใหญ่ที่สุดใน โลก ลักษณะแห่งความโชคดีของชาวท้องทะเล และเหล่าสัตว์น้ำนานาชนิด ที่ออกมาร่ายรำใต้ผืนน้ำอย่างสนุกสนาน
นี่
ลงลึกลงไปใต้มหาสมุทร
นี่ค่ะเดี๋ยวเราจะโชว์เลาะกระดูกเลาะไขมันปลาวาฬมาทำสบู่
ลงลึกลงไปใต้มหาสมุทร ในดินแดนที่ยังไม่มีมนุษย์ผู้ใดเคยดำดิ่งลงไปถึง ผ่านวังวนของเหล่าแมงกะพรุนที่ออกมาร่ายรำ นางเงือก
เออ อ่า แรงอีกลูก แรงอีกค่ะ อ่า สะบัดแทนสะโพกเลยค่ะ ยังไงคะ อ่ะ เออ เออ ยิ้มค่ะ ยิ้มค่ะ ยิ้มอีกค่ะ ดีค่ะ ไปต่อค่ะ ยิ้มเลยค่ะ เด็กๆ ยิ้มเลยลูก เออ ยิ้มเลยค่ะ ยิ้มสวยๆ ค่ะ เออ เฮ้ เฮ้
เอาน้ำลงมาคุยกับแม่ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ
นางเงือก สัตว์ในเทพนิยายครึ่งมนุษย์ครึ่งปลา ที่มากับเพื่อนคู่ใจของเธอ เจ้าปลาน้อยฟลาวเดอร์ และเต่าตัวร้ายใต้ท้องทะเลลึก แม่มดเอซูราและมอร์กาน่า พร้อมด้วยสัตว์น้ำน้อยใหญ่ที่เรียกนำเหล่านักกีฬาและเชียร์ลีดเดอร์ผู้มากความสามารถของขบวนคลื่นฟ้าสมุทราลัย
อุ้ย สาวปีบิดเวอร์ ลูกสาวแม่
ไปแล้วรอบครึ่งน้ำแห่งสมุทร ชาวคณะสีฟ้าขอกล่าวคำว่า บุ๋ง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  แปลว่า
โอ้ย ขอเสียงปรบมือให้กับสีเหลืองด้วยค่ะ
วันนี้พวกเราจะพาทุกท่านท่องดินแดนอียิปต์โบราณ Queen of the Nile นำขบวนโดยผู้ถือป้าย โดยนางสาวลลิศลา ตั้งเจริญสุขศรี นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/3 และผู้ถือธงโดยนายพีรพัฒน์ หันทรูจี นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/3 ตามด้วยคทากรสาวผู้งดงาม โดยนางสาวกันตา โยธวงศ์ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/1
อุ้ย ตัวแม่หมดเลยอ่ะ โอ้ยสวยเก่งมากลูกสาวแม่
และหลังจากนี้พวกเราจะพาทุกท่านชมขบวนพาเหรดคณะสีเหลืองที่มาในธีม Queen of the Nile เริ่มด้วยขบวนแรก ขบวนที่หนึ่งเทิดทูนชาติ ศาสตร์กษัตริย์ไทย
To uphold with the utmost reverence the nation, religion, and the monarchy.
เลิศ
ด้วยความรักต่อชาติศาสน์กษัตริย์ ประกาศชัดยิ่งชีวิตเป็นอิสสิน ถวายเพื่อความเป็นชาติแม้ชีวิน ขอจบสิ้นลมหายใจใต้ผืนธง
เลิศมาก มาในธีมคนไทยในอียิปต์นะคะ วัดไทยในอียิปต์นะคะ เป็นชาวอียิปต์ที่นับถือศาสนาพุทธนะคะ
คณะสีเหลืองขอเทิดทูนสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ด้วยความจงรักภักดี ตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์สมัยแรกจวบจนปัจจุบัน
เลิศ
ขบวนที่สองยิ่งใหญ่อาณาจักรฟาโรห์
Exceedingly great in the realm of the Pharaoh.
นึกถึงพีระมิด
นึกถึงคลีโอ
นึกถึงฟาโรห์
นึกถึงอียิปต์
อารยธรรมอียิปต์โบราณ เป็นอารยธรรมที่เก่าแก่ที่สุดของโลก เป็นอารยธรรมที่มีศาสตร์การอย่างกว้างขวาง และเป็นอาณาจักรที่มีความเจริญรุ่งเรือง โดยมีพีระมิดแห่งเมืองกีซ่าเป็นสถาปัตยกรรม ผ่านการปกครองมาหลายยุคหลายสมัยจวบจนกระทั่งยุคสมัยของพระนางคลีโอพัตราฟาโรห์หญิงผู้เลื่องลือนามด้านความงามและความปราดเปรื่อง
The ancient Egyptian civilization is one of the oldest in history and is well known around the world. It's very advanced and prosperous, especially famous for building pyramids. The civilization lasts for many centuries and ending during the time of Cleopatra, a famous queen known for her beauty and intelligence.
เลิศ
ขบวนที่สาม Let's go ดินแดนอียิปต์
Soldier through the illustrious land of Egypt.
อียิปต์มีต้นกำเนิดแถบลุ่มแม่น้ำไนล์เป็นที่ราบสูง มีทะเลทรายกว้างใหญ่ เป็นดินแดนแห่งความแห้งแล้ง และเต็มไปด้วยกระบองเพชร โดยมีอุปสรรคท้องถิ่น และใช้ ในการขนส่งสินค้า
เลิ
เนื่องจากเป็นสัตว์ที่มีความอดทนสูง
ศ อุ้ย
จึงสามารถอยู่ในที่ทุรกันดารอย่างทะเลทรายได้
Egyptian originated in the Nile River Valley, which is a high place surrounded by the large desert. This land is very dry and covered the cacti. Camel is a local animal which are used for transporting goods because they are highly resilient and can survive in the harsh desert environment.
เลิศโอ้ยคลีโอพัตราเลิศมากตัวแม่ตัวมัมอ่ะอ่ะอ่ะท่านกินเอสเปรสโซ่มาแล้วนี่ฟาโรห์ค่ะแต่แต่งเป็นคลีโอพัตรา ไม่ใช่ไม่ใช่นั้นไฮอาภาพรค่ะ เลิศอุ้ยแล้วมีการพากย์สองภาษาด้วยอ่ะ ต่อไปเป็นภาษาจีนบ้างนะว่าจะมานำเสนอค่ะบัวเนี่ยเห็นไหมเรามีสามภาษา
และขบวนสุดท้าย ขบวนที่ 4 สปิริตนักกีฬาสีเหลือง
The indomitable spirit of the yellow athlete.
หยาดเหงื่อหลั่งรดพื้นทุกเช้าค่ำไม่เคยย่างถอยหลังหรือหวั่นไหว เป้าหมายสูงยังคงสู้ด้วยหัวใจ เพื่อพิชิตจุดหมายไกลในสนาม ความมุ่งมั่นและไม่ย่อท้อในการฝึกซ้อมกีฬา เป็นกุญแจสำคัญที่นำไปสู่ชัยชนะ แม้เส้นทางนั้นจะเต็มไปด้วยความท้าทายและอุปสรรคอีกมากมาย
Winner never quit and quitter never win.
ขอเสียงปรบมือต้อนรับขบวนพาเหรดสีเขียว มหายุทธหิมพานต์ด้วยครับ
อุ้ยรอด
ผู้ถือป้ายสีได้แก่นางสาวนรพัฒน์ทองอิน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/2ผู้ถือธงสีได้แก่นายวิทยาชดามน
เลิศ
คทากรได้แก่นายธินกรแสงคำ
พฤกษา สัตว์วิเศษ เขตวิสิต วิจิตรา กึ่งแกนกลางโลกา ป่าหิมพานต์
เลิศคุณมีแมสด้วยอ่ะ เพิ่งรู้ว่าคุณใส่แมสด้วยอ่ะ
ขบวนที่หนึ่ง มหายุทธหิมพานต์ตำนานครุฑยุดนาคเรื่องราวความแค้นของสองพี่น้องที่เกิดขึ้นณป่าหิมพานต์ด้วยความบาดหมางที่มีตั้งแต่สมัยรุ่นพ่อแม่ ส่งผลให้พญาครุฑและพญานาคนั้น กลายเป็นศัตรูคู่อาฆาตกันไปด้วย แต่เดิมครุฑจะกินพวกคนชั่วเป็นอาหาร แต่พญาครุฑยังแค้นใจ
รู้แต่แล้ว
ที่พวกนาคใช้เล่ห์กลจนแม่ของตนต้องตกเป็นทาส
ส่งมัน
ทำให้พญาครุฑและเหล่าลูกหลาน ตั้งตนเป็นศัตรูกับพญานาค
เออ อู้ เลิศ
ขบวนที่สองชลธารศักดิ์สิทธิ์ ป่าหิมพานต์อันมีสระอโนดาตเป็นศูนย์กลาง แวดล้อมด้วยภูเขา มีน้ำในสระใสสะอาดบริสุทธิ์ดุจแก้วมณี สายนทีจากอโนดาตไหลแยกออกเป็นธารน้ำ
เล
ยังมีความอุดมสมบูรณ์ให้แก่สรรพชีวิตทั่วทั้งป่าหิมพานต์
ิศ
นอกจากนี้ธารน้ำทางด้านทิศใต้จากสระอโนดาตไหลลงสู่ดินแดนกลายเป็นปัญจมหานที แม่น้ำห้าสาย ถือเป็นแม่น้ำที่สำคัญสร้างความอุดมสมบูรณ์หล่อเลี้ยงมนุษย์
เลิศ ปิงวังยมน่าน โอ้ยมีปลาอานนท์ด้วยอ่ะ
ขบวนที่สามเทพสถิตหิมวัน ป่าหิมพานต์ดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์บนยอดเขาสูงเสียดฟ้า ผืนป่ากว้างไกล แสนสวยงาม เป็นที่สิงสถิตของเหล่าเทพพยดานางฟ้า ดินแดนมหัศจรรย์ที่อยู่ห่างไกลจากบ้านเมืองมนุษย์ ยากที่คนธรรมดาจะย่างกายเข้าไปถึงได้
เฮ้ยน้องช้าง
ขบวนที่สี่ องค์ราชันน้องสัตดี ขบวนนี้แสดงถึงพิธีพลีกรรมตักน้ำศักดิ์สิทธิ์จากสระอโนดาตแห่งป่าหิมพานต์มาประกอบพิธีน้ำพระพุทธมนต์เนื่องในโอกาสพระชนมพรรษา 72 พรรษามหามงคล พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
น่ะเห็นไหม detail detail
ทำไมมันเหลือสองคนล่ะที่ทำเมื่อวานมันเยอะกว่านี้ไม่ใช่เหรอ
อุ้ย ปล่อยสูงสูงลูกปล่อยสูงสูงเออ
ขบวนที่ 5 ทัพนักกีฬาสีเขียว ขอเสียงปรบมือให้กับขบวนพาเหรดสีเขียว มหายศหิมพานต์ด้วยครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาววรชยาปานทอง
และดิฉันนางสาวกรกนกรุ่งโรจน์
รับหน้าที่เป็นพิธีกรบรรยาย ผู้ถือป้ายคณะสีแดง นางสาวสายทานเพิ่มพูนทรัพย์ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/1ผู้ถือธง นายธนดลผู้ทอง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/1
ตามมาด้วยดรัมเมเยอร์ประจำคณะสีแดง นางสาวนิพาพรพงโอสถ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/2ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ทำไมธงมันลอย
ฉันจำเธอไม่ได้เลยอ่ะ ครูเอิร์ธทำอะไรอ่ะ
ถ่ายรูปผู้ชายค่ะ ถ่ายรูปผู้ชาย6/1แล้วอยู่ในคลิปพี่เปาด้วย
จังหวะโป๊ะ
แล้วอยู่ในคลิปพี่เปาอยู่ใน story
ไม่เป็นไรสู้ๆไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตบมือ
เลิศ เห็นไหม
ขอเสียงปรบมือให้คณะสีแดงอีกครั้งค่ะ และต่อไปนี้ยินดีต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน เข้าสู่ดินแดนแห่งมังกร โลกนครมังกรเตโช
ในขบวนที่ 1 ตรุษเฉลิมฉลองสองแผ่นดิน เทศกาลตรุษจีน วัฒนธรรมประเพณีที่ถือว่าเป็นร่องรอยประเพณีและพิธีกรรมที่มีประวัติความเป็นมายาวนานกว่าศตวรรษ แต่เหนืออื่นใดเทศกาลตรุษจีนเป็นสัญลักษณ์ของการมอบความสุข และเชื่อมโยงผู้คนจากรุ่นสู่รุ่น
โอ้ยทำไมมีซองแดงอ่ะเก่งมากเจ้าโกลเด้น อ๋อมังกรมังกร อ๋อสิงโตขอโทษด้วยค่ะ เก่งมากมูฟาซ่า พุดเดิ้ล เสียหมดเลย น่ารักอ่ะ เป็นคงชิงใช่ไหม ต้องมีภาคภาษาชิงนะคะ เอออุ้ยชอบอ่ะน่ารัก
ขบวนที่สอง ทรงพลัสนามประเพณีผสมผสานกับไทยจนกลายเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตของคนไทยในปัจจุบัน นอกจากนี้ประเทศไทยมีเป็นประเทศที่มีคนเชื้อสายจีนอยู่เป็นจำนวนมาก จึงทำให้คนไทยและคนจีนมีความใกล้ชิดคุ้นเคยเป็นดั่งเครือญาติจนมีคำกล่าวว่าจีนไทยไทย พี่น้องกัน
และต่อไปขบวนที่ 3 ลายมังกรเพื่อชีวิตจิตวิญญาณ ตำนานโบราณของจีนมีความเชื่อว่ามังกรคือสัตว์เทพเจ้าที่ทรงพลัง และศักดิ์สิทธิ์ที่สุดแห่งฟ้าและดิน เป็นสัญลักษณ์ที่เป็นสิริมงคล เป็นพลังแห่งอำนาจที่ยิ่งใหญ่ คุณงามความดี ความองอาจกล้าหาญ นำมาซึ่งความสุข อุดมสมบูรณ์ โชคลาภ และอายุที่ยืนยาว ซึ่งเปรียบเสมือนประเทศไทยและประเทศจีนที่เป็นมหาอำนาจที่ยิ่งใหญ่ มีคุณงามความดี ความกล้าหาญ อุดมสมบูรณ์ และเต็มไปด้วยวัฒนธรรมอันดีงาม
อุ้ยมีควันสีด้วย โอ้โห มังกรพ่นไฟใส่นะคะ
และขบวนสุดท้ายคือลูกหลานสาวพันแคว้นแดนมังกร จีนไทยมีความสัมพันธไมตรีร่วมกันมาอย่างยาวนาน ไม่ว่าจะเป็นการจัดกิจกรรมด้านวัฒนธรรมร่วมกันอย่างยิ่งใหญ่ ที่เป็นการเพิ่มพูนความร่วมมือระหว่างกัน ผลักดันความสัมพันธ์แบบญาติพี่น้องระหว่างจีนไทยให้มีความใกล้ชิดแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น พสกนิกรชาวไทยประชาชนชาวจีน ได้ร่ายรำในงานสีแดง ร่วมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ของพระมหากษัตริย์ไทย และร่วมเฉลิมฉลองปีใหม่จีน เพื่อสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามสืบไป
เออ